เนี่ยครับ เมื่อก่อนผมจะขึ้นเวทีเนี่ยผมปรึกษาท่านอาจารย์เจ้าคุณโสพลวชิรวาทีเนี่ย ผมถามว่า ท่านเลขาเนี่ยท่านที่เป็นผอ.ศูนย์เนี่ย ท่านเป็นห่วงเรื่องอะไร ท่านบอกว่าอย่างแรกคือ mindset ความเข้าใจเกี่ยวกับ บทบาทหน้าที่ของท่านทั้งทางนิเทศ การติดตามและการประเมินผล ซึ่ง มีอยู่ในเล่ม สีน้ำเงินเป็นที่เรียบร้อย ในขณะเดียวกันก็ขยายบทบาททั้งหกบทบาทที่หลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตท่านได้นำเสนอไป ในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ มาถึงสิ่งที่อยากจะเปิดทางเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ พระ ท่านอาจารย์เจ้าคุณซึ่งเป็นพระมหาเถระที่กำลังนิเทศติดตามประเมินผลเนี่ยท่านอาจารย์คิดว่าในเรื่องของบาลีเนี่ย ตัว พระปริยัตินิเทศเองควรจะมีบทบาทหน้าที่ไปดำเนินการในการสนับสนุนงานท่านอาจารย์เจ้าคุณยังไงบ้างครับนิมนต์ครับ
ขอถวายความเคารพพระมหาเถระในสมาคมนี้ มีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตประธานศูนย์พระปริยัติเทศแห่งคณะสงฆ์กรรมการมหาเถรสมาคม เพื่อนสาธรรมิกทุกรูป ขอเจริญพร ท่านญาติโยมทั้งหลายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการประชุมครั้งนี้ทุกท่าน เรื่องการ หน้าที่ของปริยัตินิเทศ ก็ได้ฟังไปเยอะแล้ว ชื่อก็บอกว่า ปริยัตินิเทศ ปริยัตินิเทศ นั่นหมายความว่าท่านมีหน้าที่นิเทศ หน้าที่หลักคือหน้าที่นิเทศ เพราะฉะนั้นหน้าที่นิเทศนี้ มันนำไปสู่อะไร มันนำไปสู่การพัฒนาการเรียนการสอน นำไปสู่การวิจัย นำไปสู่การจัดองค์ความรู้ นำไปสู่การประกันคุณภาพ และที่สำคัญก็คือความร่วมมือ และการบูรณาการ นั้นเบื้องต้นนี้ขอ ชี้แจงกับท่านปริยัตินิเทศว่าการศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งสามแผนกดังที่กล่าวแล้วนั้น มีวัตถุประสงค์สองเรื่องใหญ่ๆ เกี่ยวข้องกับสองเรื่องใหญ่ๆ เรื่องหนึ่งคือเรื่องหลักสูตร เรื่องที่สองคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียสำคัญ เรื่องหลักสูตรนั้น ต้องเป็นไปตาม หลักธรรมที่ปรากฏในพระไตรปิฎก โบราณราชประเพณี และสอดคล้องกับการศึกษามาตรฐานการศึกษาของชาติ อันนี้เรื่องหลักสูตรเราว่ากันไปแล้ว หลักสูตรของกองธรรมก็ดีกองบาลีก็ดี